สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba ฮะวันนี้มาอยู่กับการแลกเปลี่ยนนี่เลยครับ มาดูเลย ก็วันนี้เราเตรียมทั้งหมด 4 ID นะ เดี๋ยวเรามาดู ID แรกกันก่อน
90 ถึง
แพ็คนี่เลยครับ
95 ผม
90ถึง95 นี่ผมซื้อมาเตรียมเรียบร้อยทุก
มีครับ
ID นะ ก็แพ็คประมาณนี้ ทั้งหมดเนี่ยใช้งบอยู่ที่ประมาณ
หายแล้ว 48M
34 ล้านประมาณนั้นนะ ถ้ารับตัวนี้เนี่ยประมาณล้านห้าล้านหกไม่ใช่ล้านห้านะล้านหกนะครับประมาณ 7 ตัว แล้วก็อันนี้ล้านหกอีก 10 ตัวนะครับ เพราะว่ามาเล่นกับสกอตเดอะแบ็กอาจจะถูกที่สุดนะในช่วงที่ผมทำคลิปนะครับ ส่วน 85 เนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 650,000 660,000 นี่แหละ ถ้าไม่แพงเกิน 700,000 ก็จะอยู่ประมาณ 34-35 ล้านนะ ทั้งหมดใช้งบประมาณ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ถ้าได้ 90 ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ตัวที่เราใช้ก็คุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ 4 ID นะครับ ลุยเลย
4ครับ
เดี๋ยว ID อื่นอาจจะต้องมานั่งซื้ออย่างนี้นิดนึงนะ
เอาไปกำไรครับ
โทษทีไม่รู้อ่ะ
เบรกตก3 ครั้งพุสไฟออกแย่ครับ
ผมลืมจริงแต่ว่าอย่างน้อยผมก็เตรียมตัวหายากมาหมดแล้วนะครับเหลือแค่
4 ถึง 3หรอ 555
80 80 หาไม่ยากนะ
LM ยกมิน
95 เถอะ โชว์ไปว่าออกไม่ยากเกลือไม่มีคำว่าเกลือ
8ถึง 0 โมดิชมาเชื่อผม
จังหวะนี้ครับขอแสงเดียวเหมือนกัน
90 พอ
แสงเดียวราชาแสงเดียวต้องบังเกิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาครับ
ไปเลยครับ 4 ครับ
ไอคอนนะ
AI 6
เนเธอร์แลนด์ครับ หน้าเป้าครับเป็นยังไงวัยรุ่นไปยังไงวัยรุ่น
1
พูดไม่ออกเลย
8 ล้านมั้ง
ตอนแรกมีลุ้นแล้วนะนึกว่าคราฟแล้วนะ
รู้ว่าเกลือแต่เต็มใจ
ใครจะไปรู้แต่ว่าคราฟตัวใหม่มันจะออกด้วยปะ
รถทัวร์คว่ำ
<laughs> สวย มาครบนะ 1 2 3 4มา
ซาร่าแล้วเชื่อผม กำลังตั้งสูง
93 ขึ้นไปเท่านั้นไปครับ
ผมได้เบาเบเด้
แสงเดียวเหมือนเดิมนะกดแน่นอนแน่นอนกดมาเลยรู้มาเลยรู้มาเลยรู้มาเลยขอแสงเดียวแสงเดียวรู้เรื่องครับราชาแสงเดียวบังเกิดนะครับจังหวะนี้ยังไงละวัยรุ่น
เกลือ องเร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  กดทีแสง
รีโว
ทีมให้ผม
เบลเยียมครับ
ที่
GK ครับ
95
ยังไงครับบาเลครับยังไงครับตัวนี้บอกได้เลยว่าพอได้นะพอได้นะกูตัวครับ
ได้ 90
ได้ลองพอดีอยากลองพอดีเลยเฮ้ย
เกลือมาก กูตัว
51 ล้านนะท่านผู้ชม
ได้อยู่
กำไรนะ
คุ้ม
ไหนใครบอกว่าเกลือหายไปไหนเกลืออยู่ไหน เกลืออยู่ไหนไม่มีเกลือ
กูตัวแต่กู รวย
เอ๊ใช่ปะ อ่ะ ID ที่3แล้วฮะเหลือ ID สุดท้าย ID หลักนะครับ
แมนยู 7-0คืนนี้
ID รอง ที่3ต้องมาตะกี้ได้
95 ครับ
92 มันต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับมาครับแสงเดียวเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
อาร่าแน่
มาแสงเดียวครับแสงเดียวเหมือนเดิมครับให้เหมือนกัน
แต่ คราวนี้
4 ID ให้เหมือนกัน
ออก
92 ขึ้นไปจังหวะนี้ อุรุกวัยครับอุรุกวัยครับหน้าเป้าครับอุรุกวัยจังหวะนี้ยังไง เข้าอะ โอ้โหผมนึกว่านุนเยสแล้ว นุนเยส93ไงใช่ไหมถ้านุนเยสก็จบโอ้ ยออกแมนยูเฉยเลยลิเวอร์ไม่ออกแมนยูเฉย นะครับอยู่กับ ID สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม
95 บวกบวก
ID สุดท้ายจะต้อง
คุณเก็บค่าไรครับ
มีประเด็น 40ล้านขึ้นไป
อารา
มาทุนอยู่ที่ 35ล้านครับ35ล้านครับจัดมาแน่นอนขอแสงเดียวเหมือนเดิมนะทุก
คอนเฟิร์มหน้าแตก 95.5
ID แสงเดียวหมดนะครับ
95 บวกบวกบวก
มา
อองรีสวยๆไปที่
กดเลยกดเลยจังหวะนี้กดแล้วครับแสงเดียวมา
แสง อาร่า
95จงออกไปครับ
95 95
กดแล้วครับกดแล้วครับ95 95ไอคอนครับจังหวะนี้บราซิลครับบราซิล CAM ครับ โอ้โห โรนัลดินโญ่ว่ะ เฮ้ยแต่มันเท่าไหร่วะ30ล้าน
คุ้มคุ้มคุ้มที่
เฮ้ยคืนทุนนะ
คุ้ม
คืนทุน
อื้ออืออ
โอ้ยตกใจ ไอ้ดีหลักหายควักเลยฮะ คืนทุนนะคืนทุนนะลองไปดูก่อนว่าขายจริงๆขายได้เท่าไหร่นะ
ขาดทุน ขายไม่ออกพี่ชับ
นี่ขายออก32ล้านแต่ว่าก็จะเหลือประมาณ28ล้านอะหักภาษีนะ ซึ่งถามว่าเราอาจจะต้อง ไปล่างแดงเลยหรือเปล่าเอ้ย
ไหน
โอ้ขอบคุณมากครับ50ของขวัญนะครับUser 2204 2204 04 04 04 04 เย้เย้เย้ขอบคุณมากครับ